สวัสดีครับเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike
สวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
นี่ราคาโจรรอแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
วันนี้สี่คันขอรีวิวคันแรกก่อนคันนี้เป็นรุ่นบาจัส
ครับผม บาจัดเป็นบาจัด
สังกัดอินเดีย
อ่ะ
บาจัสรุ่นเท่าไหร่กี่ซีซี โลมิน่าสี่ร้อย
อ่ะ
นะปีสองพันยี่สิบสอง เอ้ยเครื่องดุ๊ก เค ดี เอ็ม สามเก้าศูนย์
อ่ะ
นะแต่ว่าสูบเดียวสามหัวเทียนแหละ
อ่ะ
โอ้โห
คือลูกสูบเบลเลอร์
บ้าบอกอแตกมาก
อืม
โอ้โหแล้วไฟอย่างจัดไฟอย่างจัดรอบอย่างจัดปียี่สิบสองลูกค้าฝากขายเอาไปหนึ่งแสนเก้าพันพอ
อืม หนึ่งแสนเก้าพัน
แสนเก้าพันไม่รู้จะขายไง
อ่า
นะไม่เคยขายด้วยนี่ทีเด็ดราคาโจร
ครับผม
นี่ปีสิบสามจุดสิบสี่ แปดหมื่นห้าพันบาทสีดำท่อใบหนึ่งชิวหน้าแต่งใบหนึ่งนะลั่นๆไม้ก็ ไม้เท่าไหร่ไม้สามหมื่นสาม ลั่นๆเครื่องแน่นๆนะ
ครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทพอ
แปดหมื่นห้าพันบาท
มาอีกคันหนึ่งคันนี้ ปีสิบหกโครงขาวตัว limited ยอดฮิตนะมีเท่าไหร่ก็หมด
อ่ะ ใช่
ล้อสีทองเรียบร้อยแล้ว
โหสวยเลย
นะท่อลั่นๆหนึ่งใบไทเท
ครับ
นะชิวหน้าแต่งมีแล้วนะมาไปสองหมื่นหนึ่งพันโล ไม่ต้องดูอะไรเยอะราคาแบบนี้ผมดูให้พี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งแสนเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าพันบาท
คันสุดท้าย Z แปดร้อย ปีสองพันสิบสามสีส้มดำ
ครับ
ลูกค้าฝากขายคันนี้ขายได้เป็นเงินสดนะได้ท่อใหม่ซาฟารีด้วยชิวหน้าแต่งกันสะบัดมีเรียบร้อยแล้วกันล้มก็มีท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้มีนะเอาเป็นว่าพร้อมใช้งานแล้วกัน
อืม ครับ อ่ะ
นะไมค์คันนี้อยู่ที่ หมื่นเก้า
หมื่นเก้า
พอสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเท่านั้น
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ไปแล้วสวัสดีครับ